นะอันนี้ นี่ก็อีกหนึ่งช็อตครับเนี่ยฮะค้างไปเลยนะครับ เนี่ยโผล่มาอีกทีนี่เดินเดินหนีมา อ้าวตายเฉยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป หลายวันนะครับ กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ จะมาเล่นตัว โหดประจำตัวเรานะครับ ตัวโจนะครับ คาวบอยสไลด์หนอนนะ มาในโหมดจัดอันดับนะครับ คลิปนี้เป็นผมอ่าเป็นคลิปที่ผมอัดไว้เมื่อตอนเที่ยงนะครับ ของวันนี้นะ ตอนพักเที่ยงนะ ช่วงพักเที่ยงบ่ายๆนะครับ ตอนแรกผมก็กะจะไม่อัดแล้วแหละนะ เน็ตมันกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ ในในในรอบนี้นะ แต่ก็เอามาให้ดูสนุกสนุกขำๆกันนะครับ ซึ่งทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ่ารอบก่อนหน้านี้ผมก็ เจอมาแล้วนะครับ รอบ ก่อนหน้านี้คือแพ้ไปนะครับ ทีมอ่าผมแพ้ไปนะครับ แต่ในรอบนี้นะครับจะ มาแก้แค้นแล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ชิปที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวก็ผมจะเปิดให้ดูตอน ผมเล่นในรอบนี้เสร็จนะครับ ในท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวก็คอยมาติดตามกันนะครับ ว่าผมใช้รูนอะไรบ้างนะ ใช้รูนใช้ชิปอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวโจนะครับ นี่ไปเลยนะครับ เน็ตจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะ ในในในรอบนี้ นี่มี เอฟ ซี ด้วยนะ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ใครน่าจะเป็น เอฟ ซี ผมหรือเปล่านะ คิดว่านะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มเกมมานะครับ ดูยังปกติอยู่นะฮะ โอ้ยโดนแบ็กแจ็คกระชากพอดีเลยนะครับ ตอนนี้จะตามไปซ้ำนะครับ อ้าว รู้สึกเหมือนกระตุกกระตุกนิดนึงนะ ศพที่หนึ่งนอนจุกพื้นไปแล้วนะ เดี๋ยวเราพิมพ์แชทตอบ เอฟ ซี ซะหน่อยนะ เก็บอันติไปครับ หรือสามตัวเลยนะ อ่า มีจังหวะกระตุกนะ ปิงขึ้นเป็นร้อยยี่สิบกว่าเลยนะครับ เมื่อกี้นะ กระตุกนะครับ เดี๋ยวมันจะมี ช่วงที่กระตุกหนักๆกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ผมเดินหลบมาแล้วนะ แต่ก็ยังโดนอยู่ดีนะครับ โดนแบ็คแจ็คกระชากอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมปิด Wi-Fi เลยนะครับ ตอนแรกผมเล่นผ่าน Wi-Fi นะ แล้วลองมาใช้เน็ตมือถือดูนะครับ ต่อให้เน็ตเราไม่ดีนะครับ ขอแค่เรามีทีมที่ดีนะ ชัยชนะก็จะเป็นของเรานะครับ ตอนนี้ผมยังเล่นแบบ แย่ๆอยู่นะ <laughs> ยังเล่นแย่ๆอยู่นะครับ ยังไม่ยังไม่เข้ามือนะ เนื่องด้วยมันสะดุดสะดุดหน่อยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เวลาผมเล่นเนี่ย เห็นไหมสตาร์กดมั่วเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ย เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เกือบนอนนะ นี่แจ็คเข้าไปอยู่ในป่าหญ้าเดี๋ยวต้องเดินอ้อมนะครับ จังหวะนี้สไลด์ไปตบที่หนึ่งของเราครับ ล่วงนะฮะ นี่กดอันติ <laughs> กดอันติด้วยนะครับ กลัวไม่ตายนะครับ ตอนนี้เป็นทีมเรา พลิกเกมขึ้นมานะครับ ดันรถขึ้นมานะครับ คุบการรถขึ้นมานะครับ แต่ด่านนี้มันจะมีตรงข้างใน ในห้องนะครับ มันจะ หยุดรถได้นะครับ นี่จังหวะนี้ โอ้จังหวะนี้ผมจะถอยนะ แต่ว่าถอยมาเจอ เบลล่าพอดีนะครับ ดูไม่น่ารอดนะตานี้ ตอนแรกผมกะจะจะไม่อัดแล้วนะ แต่ก็เผื่อไว้นะ เผื่อว่ามันชนะ เผื่อมันอะไรเงี้ย อัดอัดสนุกสนุกนะครับ ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรด้วยนะ ช่วงนี้ หยิบตัว เดิมๆเล่นไปเล่นมานะครับ รอบนี้เรามีทีมดีนะ ซึ่งมีตัว ตัวเซตแล้วกันนะ ผมยกให้ตัวเซตแล้วกันนะ ในในรอบนี้นะครับ เพราะว่าเซตนี่ดันรถดีมากเลยนะครับ ในตัวที่สองของเรานะครับ เสียบครับ นี่ฮะตัวที่สามครับ ซึ่งจะว่าไป ในฝั่งของตัวตั้งป้อมนะ ของทีมเราก็ คอยยิงสนับสนุนเพื่อนได้ดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยต้องต้องชื่นชมเซตในรอบนี้เลยนะครับ โอ้โห เห็นไหมดันรถไป คือทำ ทำคะแนน เฮ้ย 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 นะ What the fuck? เห็นอะไรไหมครับ ใน จังหวะไฟ อ่า ทีม ทีมไฟเมื่อกี้นะ ผมเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนว่าตัวมันแบบ เดินช้าๆเลยนะ อันติพอดีนะครับ คือเน็ตหลุดนั่นเองนะ มัน ปิงมันน่าจะขึ้นนะ และช็อตนี้ก็อีกหนึ่งช็อตครับนี่ฮะค้างไปเลยนะครับ เนี่ยโผล่มาอีกทีนี่เดินเดินหนีมา อ้าวตายเฉยนะครับ <laughs> ตายแบบงงๆนะ เนื่องด้วยอินเทอร์เน็ตเรานะครับ กระตุกนะ เน็ตไม่ค่อยดี เน็ตไม่ค่อยดีแต่ก็ยังฝืนเล่นอยู่นะ <laughs> ยังฝืนเล่นอยู่นะครับ แล้วก็สู้จน เลือดหยดสุดท้ายนะครับ นี่ฮะ โอเคครับ ดันรถไปดันรถไปนะครับ สู้ให้ถึงที่สุดนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ โอ้โห ล่วงไปแล้วนะ นอกจากเกม เกมจะตึงแล้วนะ เล่นปกติถ้าเน็ตปกติก็คือเกมก็ยังตึงอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นแบบนี้ด้วยเกมตึงคูณสองไปเลยนะครับ สังเกตนะ อันนี้ นี่เป็นจังหวะ จังหวะการคิวของผมรอบสุดท้ายนะ อันติเลยครับ สองตัวแล้ว เป็นจังหวะที่สวยงามมากนะ มีตัวผมตัวเดียวนะ โอ้โห โอ้โห เกือบตายนะครับ และ เราก็พลิกกลับมาเป็นชนะได้นะ ทางฝั่งตรงข้ามก็เล่นดีพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยต้องยก เอ็ม วี พี ให้ เซตตัวเดียวเลยนะ ทีมตาในรอบนี้ เพราะว่าเขาดันป้อมหรือดันป้อมแบบสุดๆเลยนะครับ นี่ ขออนุญาตเปิดชื่อนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเรามาดู ชิปกันบ้างนะ ผมใช้เป็นชิปอะไรกันบ้างนะ นี้เป็นนินจานะครับ เดี๋ยวนี่คาวบอยคาวบอยนี่ อันนี้นะครับ เซตที่ผมใช้นะครับ ชิปนี้เลยนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ